ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับในเบรกที่ 2 หลังเวลาเลิกงานของ FC ซึ่งเป็นเวลาที่แสนพิเศษมากๆสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆ และเป็นที่นิยมมากๆจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ามากขนาดไหน เพราะรายการนี้สามารถใช้ข้อมูลสืบค้นได้นะครับ และนิยมอย่างแพร่หลายมากนั่นคือองค์พระพุทธชินราชนะครับ รุ่นเสาห้าเนื้อผงปิดทองด้านหน้า หรือทาทองด้านหน้านะครับ หรือว่าจะว่าลงสีทองด้านหน้าก็ว่าได้ ซึ่งออกโดยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วัดพระพุทธชินราชนั่นเอง ในปี 36 นะครับ ซึ่งงดงามและเข้มขลังมาก ผมขออนุญาตประคององค์พระขึ้นมาจากกล่องเดิมๆนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระพุทธชินราชนะครับ ภายในซุ้ม และประดิษสถานนะครับ ภายในซุ้มนะครับ ทรงประทับนั่งบนฐานดอกบัวหรือดอกบุษบก ก็คือพุทธชินราชนั่นเองนะครับ และลงยาสีทองนะครับ ด้านหน้าหรือทาสีทองทั้งองค์พระทั้งดอกบุษบกและดอกบัวและซุ้มนะครับ รวมทั้งกรอบด้วยนะครับ และผมพลิกไปชมด้านหลังนั้นนะครับ ประทับตราสำคัญนะครับ เป็นตราของพระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็มียันเสาห้าอยู่ทั้งสี่ด้านนะครับ งดงามเข้มขลัง พระเครื่องสำคัญรายการนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่าได้รับความนิยมมากๆ และรู้จักกันอย่างแพร่หลายมากๆ ในเวลานี้และมีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเริ่มหายากมากขึ้นแล้ว พระรายการสำคัญองค์นี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2536 ซึ่งก็หลายปีมากพอสมควรนะครับที่ผ่านมานะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเท็กซ์รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ผมขอให้ FC ทุกท่านของผมทั้ง 14,600 กว่าท่านเนี่ย จงสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอ FC ได้สิ่งนั้นตามที่ปรารถนานะครับ ผมจะซูมให้ชมพระบารมีขององค์พระพุทธชินราชนะครับ ใกล้ๆนะครับ สะท้อนกับแสงยิ่งสวยมากๆนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับ สวยมากๆนะครับ ยันเสาห้าปรากฏอยู่สี่ด้านนะครับ งดงามเข้มขลังด้วยบารมีองค์พระพุทธชินราชนะครับ